สวัสดีครับ ผมเชฟนานะครับ เชฟไทยในเมืองโอ๊คแลนด์ นิวซีแลนด์นะครับ หลายมื้อนะครับบ่ได้ลงคลิปนะครับ ช่วงนี้ก็ยุ่งนะครับ ลูกค้าก็หลายนะครับ มื้อนี้สิมาผัดนะครับ ปลาแสบร้อนนะครับ สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เฮามาเฮ็ดน้ำผัดก่อนนะครับ น้ำปลา 1 ช้อนนะครับ แล้วน้ำมะนาว 2 นะครับ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำตาลอย่างละ 1 ช้อนชานะครับ แล้วก็ใส่พริกป่นนะครับ พริกป่นเฮาก็เพิ่มตามความเผ็ดได้นะครับ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายได้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำซุปอีก 3 ช้อนโต๊ะนะครับ ตัวนี้สิเป็นน้ำผัดนะครับ เฮาสามารถที่ผัดเป็นหมูนะครับ เป็นไก่ เป็นเนื้อได้นะครับ เฮาไปเหยาน้ำมันนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิผัดเป็นปลานะครับ ปลาผมก็เอาไปทอดก่อนนะครับ สิเป็นปลากระพงนะครับ ปลาเก๋านะครับ ปลาทับทิมได้เบิดนะครับผม เปิดกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็กระเทียมสับนะครับ ไปผัดให้หอมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาน้ำที่ผัดนะครับ น้ำซอสที่ผมตีไว้เมื่อกี้นี่ครับ มา แบบนี้คือการตีซอสนะครับ บ่ว่าสิเป็นซอสเปรี้ยวหวานนะครับ ซอสราดพริกนะครับ หรือว่าซอสน้ำปลานะครับ เฮาก็ เวลาเฮาสิเอาไปราด หรือว่าเฮาสิผัดนะ เฮาก็ต้องตีซอสให้มันขึ้นก่อนนะครับ บางซอสก็สิให้เหนียวนะครับ บางซอส นี่ครับ ถ้าเฮาผัดเลยนะครับ บางทีซอสก็บ่ค่อยเคลือบนะครับ แต่พอซอสได้ที่แล้วนะครับ เฮาก็เอาปลาลงไปคลุกนะครับ รสชาติสิออกเปรี้ยวเผ็ดนะครับ นี่ครับ แล้วล่ะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นเมนูกับแกล้มหรือว่ากินกับข้าวก็ได้นะครับ ถ้ามักคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจได้นะครับ เชฟไทยเฮ็ดงานอยู่ประเทศนิวซีแลนด์ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ